ปิดเบรกกันในช่วงนี้กันด้วยแล้วกันนะครับ
ชาหงงงูละหงน้อยน้องได้กับพี่ก็ถือว่าดีแต่เด็ดละพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรละให้ใส่เวลากลางวันละจะให้ใส่แหวนเพชรตกกลางคืนละพี่จะเช็ดแหวนเพชรให้ แหวนเพชรให้จะซื้อเปลยวนที่สายยันยอนนะน้องเป็นคนนอนละพี่จะเป็นคนควายไม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีหรือไม่จะนอนแหก ก็ตามใจ เอชาเอชาชาลาชาชาน้อยไหม จะพลิกดูโยมน้ำปลาลงปะปะกะดูในก็น่ารัก น่าไกลสะโพกของน้องข้างก็ละว่าหวานหัวหวานงาข้างก็ละไลสะโพกข้างซ้ายพี่จะหวานแตงกวาสะโพกข้างขวาละพี่จะหวานแตงไทยไอ้ที่ตรงกลางของน้องที่ลงเตียนจะทำสังเวียนชนกาย เอชาเอชาชาลาชาชาน้อยไหม น้องได้กับพี่ถือว่าดีแต่เด็ดละพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรแล้วให้ใส่เวลากลางวันแล้วจะให้ใส่แหวนเพชรตกกลางคืนแล้วพี่จะเช็ด แหวนเพชรให้ แหวนเพชรให้จะซื้อเปลยวนนะที่สายยังยอนนะน้องเป็นคนนอนแล้วพี่จะเป็นนะคนควายไม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีหรือไม่จะนอนแหก ก็ตามใจ เอชา เอชาชาลาชาชาน้อยไหม น้องได้กับพี่ก็ถือว่าดีเสด็จละพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรแล้วให้ใส่เวลากลางวันนะจะให้ใส่แหวนเพชรตกกลางคืนแล้วพี่จะเช แหวนเพชรให้ แหวนเพชรให้จะซื้อเปลยวนนะที่สายยังนอนนะน้องเป็นคนนอนแล้วพี่จะเป็นนะคนควายไม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีหรือไม่จะนอนแหก ก็ตามใจ เอชา เอชาชาลาชาชาน้อยไหม จะพลิกดูชมปะลมปะปะกะดูไหนก็น่ารัก น่าใครสะโพกของน้องข้างก็ละว่าหวานหัวหวานงาข้างก็ละไลสะโพกข้างซ้ายพี่จะหวานแตงกวาสะโพกข้างขวาละพี่จะหวานแตงไทยไอ้ที่ตรงกลางของน้องที่ลงเตียนจะทำสังเวียนชนใคร ชา เอชาชาละชาชาน้อยแม่
ขอบคุณมากครับ กับเพลงสนุกๆแล้วกันนะครับจากคุณเอกชัยศรีวิชัยฮะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขอบคุณทุกเช้าทุกท่านครับมาร่วมสนุกกัน
นะครับ ก็ความสนุกสนานนะครับก็แค่เริ่มต้นกันในชุดนี้แล้วกันนะครับในรอบของการเปิดปฐมฤกษ์กันด้วยแล้วกันนะครับก็ผ่านพ้นกันไปนะครับสำหรับ ตามสไตล์ของทีมงานลูกทุ่งพรสวรรค์นะครับซึ่งเป็นในรอบหวานนะครับในจังหวะรำวงสองผลงานเพลงแล้วก็สามชาติสองผลงานเพลงนะครับขอต้อนรับนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับก็เรียนเชิญเข้าสู่ลานความสนุกสนานนะครับกับทางด้านของรำวงย้อนยุคนะครับบทเพลงหลากหลายหลากสไตล์ของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบทเพลงสากลนะฮะบทเพลงสตริงในค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับขออนุญาต คุย เรื่องของสำหรับหลายๆอย่างเมื่อกี้จ่าม่วงเขาคุยไปแล้วไม่ใช่
คุยไปบ้างแล้วนะฮะ
คุย เกินไปบ้างแล้ว
ครับก็เหลือในเรื่องของเดิมๆนะฮะแฟนพันธุ์แท้ที่มาตรงนี้ทราบว่ายังไงก็รู้จักกันทั้งหมดเลยนะ
นะครับนะ ครับผม
ครับบอกต่อๆเพื่อนด้วยอย่าได้นำเอาขวดเหล้าขวดเบียร์แก้วเหล้าแก้วเบียร์
นะก็ อย่า
สิ่งต่างๆที่เป็นอันตรายของแข็งๆนะฮะแก้วขวดอะไรทั้งหลายอย่านำขึ้นมานะครับโดยเฉพาะบุหรี่ที่จุดแล้วนะฮะ ทานข้างล่างแล้วขึ้นมาเต้นข้างบนไม่เป็นไรนะ
ครับ
เราไม่ว่ากันเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นมาลนมาถูกหรือมา เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาถูกเพื่อนกันเองหรือถูกนางรำมันก็จะเกิด เหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นนะครับในช่วงนี้อย่างจะมุ่งว่าเราจะจัดย้อนยุคให้ก่อนนะฮะชั่วโมงแรกๆนะครับ
ครับผมก็ เราก็ได้คุยสำหรับทางด้านเจ้าภาพหลายๆท่านนะครับนะก็เราจะจัดแบบว่าในชั่วโมงแรกชั่วโมงนี้
ครับผมเป็น
นะครับจะเป็นในช่วงของย้อนยุคกันก่อนนะครับ1ชั่วโมงเต็มๆกันเลย
ย้อนยุคได้ นะฮะได้
นะครับชุดละ4เพลงนะครับและหลังจบจากชั่วโมงนี้นะครับเราก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
ก็สลับ ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวในช่วงนี้เข้าสู่ในรอบของ บทเพลงเก่าๆ
ครับรอบแรกเลยนะฮะย้อนยุครอบแรกเชิญ
นะครับ เริ่มต้นกันที่กันในจังหวะวิกินนะครับแล้วก็ต่อกันที่ในจังหวะตะลุงลำวงแล้วก็สามชาครับ
ครับเชิญทุกท่านฮะขึ้นมาสนุกกันฮะ
เรียนเชิญนะครับสำหรับ ภาพเก่าๆทุกท่านนะครับ กับบทเพลงที่มีชื่อว่าทาสมนต์คนดีครับ
เธอมีมนต์ได้ถึงมัดใจของพี่ ยื งงทันทีดังทุกทีก็สิ่งกายก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหมหัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น เธอมีมนต์ดำหรือถึงทำให้เพ้อ ใจลอยคอยเธอ ทั้งเช้าเย็น อยากเจอหน้าเธอเหลือเกินวันใดที่ไม่ได้เห็นฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจมันเฝ้าแต่รอ ก็ไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรักจน ก็ไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถาให้หลงรักจนงมงาย เธอมีมนต์สาเรียนวิชามาหรือเปล่า ทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพราย ลอยเลยตามเลยแล้วกันไม่หาอาจารย์มาแก้ไขฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็นทาสมนต์คนดี นี่พงซื้อเหล้าร้านไหนมาเนี่ย เมาแต่หัวค่ำเลย เกิดเป็นรักครั้งแรกเจอ เธอจะรู้ตัวไหมละน้อง ก็ไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงาย เธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า ทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพราย ลอยเลยตามเลยแล้วกันไม่หาอาจารย์มาแก้ไขฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็นทาสมนต์คนดี อย่าไปโทษเหล้าเลยโทษไอ้คนกินดีกว่า <laughs> ตะลุงฮะ จังหวะตะลุงครับคู่ใครคู่มันนะฮะ